กินข้าวกับยาย ปลา มีไอ้ ยัดใส่เต้าหู้ ยัดใส่เต้าหู้ อืม ยัดใส่เต้าหู้ข้างบ้านเขาให้มาขมๆ แล้วก็นี่แกงปลาปลาผา แกงอะไรนะ อืมแซ่บใหญ่ แซ่บอยู่กันนี่ ให้มันอิ่มเนาะ อืม ไปซื้อไข่ในตลาด ฝนตกน้ำท่วมหาดใหญ่ แผงไข่เต็มไม่แต่ไม่มีลูกไข่ <laughs> ไปตลาดสะเดาก็ไม่มี ไม่มีไข่ลูกมีแต่แผงไข่ ก็เลยกลับมากินข้าว
ไข่ลูกเขามีบ่แถวนี่ มันขายอยู่
ตรงนั้นมันจะเป็นข้าวข้าวเย็นเมื่อคืนให้อุ่น
มันไข่กินกันทุกบ้านนะเนาะไข่ใช่ไหม อืม
นี่จะไข่ฟุกที่
ไข่มันจะเป็นไข่ ไข่เหมือนจะเป็นเหมือนอิสลามก็กินเนาะ
อืม
ไข่พุทธก็กินมันเลยแบบไข่ขาดตลาด
อืมใช่
เป็นหมูนะยังพอมี พายาไปทำฟันมา มันกินข้าวมันก็ได้ ไม่ค่อยกิน ได้แล้วสตอ ปลาผา หมกก็ลูก
อืม ยังไงเคี้ยวได้ไหม
ไม่ไม่ได้
อืม
ค่อยๆกินอยู่นะ
เยอะมาได้เดี๋ยวรู้ว่า
แต่ค่อยๆกินอยู่นี่กินนี้กินเนื้อมันค่อยๆค่อยกินเนื้อมันเข่าไม่เอาปะ ข้าวเหนียว กับแหนม
ยังคือจะบ่พริกมันคือพริก
หืม
คือจะบ่พริกมันคือพริก
สมตัว อืมไม่เผ็ด นะไม่เผ็ด
อืม
ข้าวกับมึง
เวฟเวฟเย็น
หวานอยู่พ่อผมน่าจะ
หอม ที่สับปะรดก็หวานแต่กินสับปะรด
ที่เขาเขาว่า
พายายมาจากโรงพยาบาล เดี๋ยวก็ ฝนตกไม่หยุดเนาะ ไปโลตัสก็ไม่มีอะไรขาย ไป ตลาด
รถตัดบ่มีว่าไก่ซับไก่
ไม่มี
ไก่ซับแล้ว
อืม
เอามาหมก สีไปทอด
ปลากระเบนนี่ยายกินให้หมดเลย วันที่สามแล้ว
เฮ้ย หวานหวานมาที่เขาเขาก็ได้
เรากินสับปะรด ว่าง คำสุดท้ายแล้วค่ะทุกคนขอบคุณมากๆที่รับชมนะคะ อืม ข้าวสับปะรดคนเก่
มันจะทำไมถูกกระดิ่ง
อิ่มแล้วค่ะทุกคนขอบคุณมากๆ อืม ยาย